สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AH AutoGarage ช่องที่นำเสนอรีวิวรถและมอเตอร์ไซค์อย่างละเอียดและจริงใจ สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถจักรยานยนต์ที่กำลังเป็นกระแสในปีนี้ นั่นก็คือ Honda Scoopy รุ่นปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดเท่ฟีเจอร์ล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ไว้วางใจได้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Scoopy ปี 2025 ยังคงรักษาเอกลักษณ์สไตล์เรโทรไว้อย่างครบถ้วน แต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมไฟเลี้ยวถูกรวมเข้าไปในตัวถังอย่างลงตัว เพิ่มความเรียบหรูและดูแพงมากยิ่งขึ้น สีใหม่ๆที่เปิดตัวในปีนี้มีทั้งแบบด้านและทูโทน ซึ่งช่วยให้สกูปปี้โดดเด่นไม่เหมือนใครในท้องถนนตัวรถมีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบา ทำให้ขี่คล่องตัวมากในเมืองหรือในซอยแคบๆ ในส่วนของฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาสกูปปี้ 2025 ถือว่าอัปเกรดได้อย่างน่าประทับใจ มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและอัตราการใช้น้ำมันแบบเรียลไทม์ ระบบกุญแจอัจฉริยะ smart key ช่วยให้สตาร์ทรถโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ พร้อมระบบกันขโมยและฟีเจอร์ค้นหารถ ที่เก็บของใต้เบาะกว้างขวางใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบายๆ และยังมีช่อง USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์อีกด้วย สำหรับเครื่องยนต์ Scoopy 2025 ใช้เครื่องยนต์ขนาด 110 cc แบบสูบเดียวระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมเทคโนโลยี ESP บวกจาก Honda ให้การเร่งที่นุ่มนวลประหยัดน้ำมันและเสียงเครื่องเงียบมากอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 55-60 กิโลเมตรต่อลิตรระบบเกียร์ CVT ช่วยให้ขับขี่ง่ายเหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบเดี่ยวให้ความนุ่มนวลเวลาขี่ผ่านถนนครุขระ ระบบเบรกแบบคอมบิเบรกหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัย ราคาของสกูปปี้ 2025 ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ 66,000 ถึง 72,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับฟีเจอร์ทั้งหมดที่ได้ ทั้งดีไซน์ทันสมัยเทคโนโลยีครบครันและความน่าเชื่อถือในแบรนด์ Honda จบแล้วครับสำหรับรีวิว Honda Scoopy 2025 หากใครกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ขี่ง่าย สวยล้ำและใช้งานในเมืองได้ดีสกูปปี้คันนี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง AH AutoGarage แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ